กราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่านนะครับ ขณะนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะจากครูแบงค์สอนปฏิบัติธรรมนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดธรรมะให้ได้รับฟังเรื่อง เรื่องความเป็นมาของ พระพุทธศาสนานะครับ ความเป็นมาของพุทธประวัติ ของพระพุทธเจ้าเป็นอย่างไรก็มาฟังคลิปนี้นะครับ เพราะว่า วันที่ ยี่สิบสอง ก็จะตรงวันวิสาขบูชาแล้วนะฮะขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนหกนั่นเองนะฮะวันนี้ก็ ครูแบงค์ก็จะมาพูดให้ฟังนะฮะ ฝากกดแชร์ด้วยนะเพื่อจะได้เป็นมหากุศลนะอันนี้ครูแบงค์ก็จะพูดอ้างอิงมาจาก อ้างอิงมาจากตำราความเป็นมาของพุทธเจ้าเลยนะฮะ อืม อ่าเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติแล้วภายในเจ็ดวัน มีเรื่องเกี่ยวข้องกับพระราชกุมารอย่างไรบ้าง ก็คือว่า พระนางสิริมายาเนี่ย ก็ทรงสวรรคตนั่นเองอืม อ่าประมาณนี้นะ อสิตดาบสเข้าไปเยี่ยมอ่าและทำนายพระลักษณะ ว่าเป็นมหาบุรุษเพราะมีลักษณะครบสามสิบสองประการอ่าประมาณนี้ พราหมณ์ทั้งร้อยแปด และมีการทำนายพระลักษณะพร้อมกับขนานพระนาม อ่า สามพระมารดาที่วงคตประมาณนี้ ประมาณนี้นะเข้าใจนะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรจึงมีนามว่าสัมมาสัมพุทโธนะจะพูดให้เข้าใจ และตรัสรู้ในยามไหนแห่งวันเพ็ญวิสาขบูชา อ่าวิสาขบูชาคือวิสาขมาสนั่นเองประมาณนี้นะ ตอบ ก็คือตรัสรู้อริยสัจสี่อ่าคือทุกข์ ทุกข์คือสภาพทนได้ยากนั่นเอง สมุทัยคือเหตุแห่งการเกิดทุกข์นิโรธคือทางดับทุกข์มรรคก็คือบรรลุธรรม อ่า คือหลุดพ้นนั่นเองจึงได้มีพระนามว่าสัมมาสัมพุทโธอ่าและตรัสรู้ในยามที่สามแห่งวันเพ็ญวิสาขมาสเพราะทรง ทำลายอาสวะให้สิ้นไปนั่นเองนะเออ พระปฐมเทศนามีใจความว่าอย่างไรบ้างอืม มีใจความว่าเบื้องต้นทรงแสดงที่สุดสองอย่างคือ กามสุขันลิกานุโยคนี่และ อัตตกินมัฏฐานุโยค ว่าบรรพชิตไม่ควรเสพแล้วทรงแสดงมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางได้แก่มรรคมีองค์แปด ที่บรรพชิตควรเสพว่าเป็นทางที่ให้บรรลุธรรมพิเศษได้ อ้าวแล้วมรรคมีองค์แปดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมาฟังกัน ครูแบงค์จะไม่ได้พูดคลิปยาวมากนะเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อจนเกินไปหนึ่งสัมมาทิฏฐิคือความรู้แจ้งในอริยสัจจะสี่อืม ทุกข์ คือสภาพทนได้ยากสมุทัยเหตุแห่งการเกิดทุกข์เพราะจิตส่งออกนอกเพราะความไม่เข้าใจ มีอัตตาครอบงำคือความไม่รู้ความโง่เขลาเบาปัญญาจึงยึดมั่นถือมั่นว่ามีอัตตาเหตุแห่งการเกิดทุกข์คือการเข้าไปยึดมั่นถือมั่นอุปทานในขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นเองอ่านิโรธ ก็คือเมื่อเข้าใจสภาพความเป็นจริงว่าคนสัตว์สิ่งของธรรมทั้งปวงนั้นไม่เที่ยงธรรมทั้งปวงนั้นเป็นอนัตตาจึงดับทุกข์ไปส่วนมรรคก็คือบรรลุธรรมประมาณนี้สองสัมมาสังกัปปะเป็นยังไงก็คือความดำริออกจากกามเว้นจากการอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนเว้นจากการประพฤติผิดลูกผิดเมียของผู้อื่นเว้นจากการเสพกาม เว้นจากการดื่มสุราเมรัยอันเป็นส่วนให้ประมาทเออสามการมีวาจาที่ไพเราะเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อพูดหยาบคายพูดส่อเสียดหรือพูดให้ผู้อื่นไม่สบายใจหรือพูดล่อลวงผู้อื่นนั่นเอง สี่สัมมากัมมันตาการปฏิบัติที่ถูกต้องเว้นจากการฆ่าโจรกรรมนะห้า การประกอบอาชีพที่สุจริต เป็นยังไงการประกอบอาชีพที่สุจริตอ่ะครูแบงค์จะไม่ได้พูดบาลีนะเดี๋ยวพูดเป็นภาษาไทยเลยจะได้เข้าใจ ก็คือการประกอบอาชีพที่ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น และอาชีพที่ไม่ค้าประเวณีไม่ค้ามนุษย์ เออแล้วก็ไม่คดโกงแล้วก็ไม่ลักทรัพย์อันที่หกก็คือ สัมมัปปธานสี่ป้องกันอกุศลที่ยังไม่เกิดขึ้นรักษากุศลให้เจริญงอกงามต่อไปหมายถึงว่าประคอง จิตไว้นั่นเอง อ่าสัมมาสติเป็นยังไงการมีสติที่ถูกต้องกายรู้ว่ากายกำลังเคลื่อนไหวรู้ว่ากายกำลังทำอะไรเวทนารู้ว่าทุกข์รู้ว่าสุขรู้ว่าหนาวรู้ว่าร้อนรู้ว่าเฉยๆอ่าโกรธโมโหก็เป็นเวทนาจิตคืออะไรขณะที่เราคิดเรื่องอะไรวิญญาณก็ไปตั้งอาศัยที่นั่นวิญญาณเกิดที่ไหนบ้างเกิดที่ตาเห็นรูปเกิดที่หูได้ยินเสียงประมาณนี้นะ ธรรมพิจารณาการเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปของไตรลักษณ์อนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังตนสภาพเดิมไม่ได้ ต่อไปอันที่แปดก็คือสัมมาสมาธิการปฏิบัติสมาธิที่ถูกต้องคือบรรลุฌานสี่หรือการพิจารณาดูลมหายใจเข้าออกเพื่อการเข้าไปรู้ความจริงของไตรลักษณ์นั่นเองอ่า การภาวนาที่ให้ผลหมายถึงว่าเห็นความเป็นจริงของความเป็นอนัตตานั่นเองประมาณนี้นะ อืม ต่อมา เมื่อเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ได้ทรงมอบให้พระเถรูปใดเป็นผู้แทนพระองค์หรือไม่ ตรัสรู้อย่างไร ลองฟังนะ พระองค์ไม่ได้ทรงมอบให้พระเถระรูปใดเป็นผู้แทนพระองค์ แต่ตรัสให้พระธรรมวินัยเป็นผู้แทนพระองค์ โดยพระดำรัสไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ ธรรมก็ดีวินัยก็ดี อันใดอันเราได้แสดงแล้ว ได้บัญญัติไว้แล้ว แก่ท่านทั้งหลาย ธรรมและวินัยนั้นจักเป็นศาสดาแห่งท่านทั้งหลาย โดยการที่ล่วงไปแห่งเรา พระอานนท์เป็นผู้ทราบพระดำรัสนั้นๆ พระพุทธศาสนาสืบเนื่องมาจนถึงบัดนี้ด้วยวิธีอย่างไรมาฟังกัน ก็ด้วย ด้วยการที่บริษัททั้งสี่ปฏิบัติตามธรรมพระวินัย และด้วยวิธีที่พระสงฆ์สาวกผู้ใหญ่มีพระมหากัสสปะเป็นต้นเป็นประธาน จัดทำ สังคายนาพระธรรมวินัย วางแบบแผนที่ถูกต้องลงไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก เพื่อให้บริษัทได้เล่าปฏิบัติตาม เมื่อมีสิ่งไรไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา และพระอริยสงฆ์ในยุคนั้นๆ ได้ช่วยกันทำสังคายนาเป็นครั้งที่สอง และครั้งที่สามเป็นลำดับมา เพื่อชำระสัจธรรมปฏิรูปนั้นเสีย จนได้จารึกไว้ในพระคัมภีร์ให้แพร่หลาย รวมทั้งจัดการส่งพระสงฆ์ให้ไปประกาศพระพุทธศาสนา เป็นดินแดนต่างๆ เพื่อให้ชุมชนในดินแดนนั้นๆ เลื่อมใสปฏิบัติตาม จึงทำให้พระศาสนาสืบเนื่องมาจนบัดนี้ ประการก็มีด้วยประการชนี้แล สาธุเจริญพร